ท่านอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พบพี่น้องอสม.ที่จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่รักและเคารพทุกท่านครับพี่น้องครับ เมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมานะครับ ท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับพบกับอสมนครชัยบุรินทร์กับการพัฒนาศักยภาพอสม 4.0 นะครับงานนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมจำนวน 528 คนนะครับก็พูดถึงเรื่องอสมนะครับพัฒนาให้เป็นหมอประจำบ้านแล้วก็อสม 4.0 มีความรอบรู้ด้านสุขภาพและด้านดิจิทัลเพื่อเป็นหมอคนที่ 1 ตามนโยบาย3หมอนะครับในการดูแลสุขภาพและเป็นต้นแบบให้กับประชาชนนะครับโดยส่งเสริมให้อสมใช้เทคโนโลยีการสื่อสารในการติดต่อกับเจ้าหน้าที่และเป็นตัวกลางที่ช่วยประสานให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการการแพทย์และสาธารณสุขรวมถึงการใช้งานแอปพลิเคชัน Smart อสมในการรับข่าวสารข้อมูลสุขภาพคัดกรองติดตาม อาการผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับรวมถึงการสำรวจ ข้อมูลลูกน้ำยุงลายนะครับรวมถึงรายงานผลการปฏิบัติงานอสม1นะครับซึ่งปัจจุบัน มีอสมเข้าถึงแอปพลิเคชัน Smart อสมแล้วประมาณ 60% นะครับ ซึ่งสาระสำคัญน่าสนใจมากเลยทีเดียวและยังมีข่าวแจ้งว่า ในช่วงท้ายนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลบอกว่า พยายามสนับสนุนเต็มที่ให้พี่น้องอสสอสมได้ค่าป่วยการเพิ่มนะครับก็คือจากเดิม 1,000 บาทนะครับเพิ่มเป็น 1,500 บาทนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ท่านผลักดันนี้จะประสบผลสำเร็จโดยเร็วนะครับหมอชาติก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสสอสมทุกคนทุกท่านเลยนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ